โอเคครับ เมื่อเข้าหน้าเกมแล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาจะให้เลือกภาษานะ มันจะมีภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษา เอ่อ เอ่อ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ภาษาจีน แล้วก็ภาษาจีนย่อนะครับ มีประมาณนี้ก็จะมีแต่สี่ภาษาตอนนี้นะครับ ก็จะไม่มีภาษาไทยนะสำหรับค่ายนี้นะครับ เขายังไม่ทำออกมา เพราะเป็นเกมที่เก่าแล้วมา อย่างที่ผมพูดไปว่าประมาณ สาม ปีได้แล้วนะเกมนี้นะครับ แต่ผมเพิ่งไปเจอ Android ที่ลงมา ก็เลยจะมาเอาให้ดูกัน ผมก็เคยเล่นไปแล้วแหละเกมเนี้ย เมื่อนานมาแล้วนะครับ โอเค เราผมเลือกอังกฤษแล้วกัน โอเค เกมก็เป็นประมาณนี้ เรื่องราวจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็จะมีเรื่อง Memory นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ฉาก ซี จี ที่เราเก็บได้แต่ละฉากนะครับ Setting ก็ภาษาไม่มีตั้งค่าภาพอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องภายในเกมนะว่าเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้จะเป็นเรื่องราวยังไงนะครับ แต่ว่าคงเดาได้แล้วนอกจากชื่อคลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นหรือเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันไป Let's do this บางอย่างอาจจะยังบักบักบึงบึงหรือว่าภาษามันจะดูแบบ เอ่อ ดูวับวับแวมแวมนะครับ เพราะว่าเกมค่อนข้างเก่าอยู่นะ เขาบอกว่านักเปียโนระดับแนวหน้ากำลังเล่นเพลงบรรเลงราชที่สง่างามอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้แบบแอปแปลภาษาก็อยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะ สามารถไปดูได้นะครับ แบบใครที่ไม่เก่งอังกฤษ หรือว่าไม่เก่งเรื่องภาษาญี่ปุ่นเนี่ย แล้วอยากจะทราบในเรื่องของเกมเนี่ย ก็มีแอปที่สามารถช่วยให้คุณแปลภาษาได้อย่างราบรื่นเป็นภาษาไทยด้วย Translate นะครับ ด้วยการจิ้มแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ผมมีสอนโหลดอยู่นะ อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ เอ่อ ดนตรีไพเราะทำให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายมากเลย ช่างทำผมส่วนตัวของฉันกำลังนวดฉันอย่างเบาๆ ผมของคุณหญิงฟีน่าช่างสวยงามเหลือเกินขอรับ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมระดับพรีเมียมของคุณแล้วนะ ฉันใช้มันมาหลายปีแล้ว แม้ผมจะมีสภาพแย่ที่สุดก็ตาม พอมาให้คุณทำก็จะออกมาดูดีเสมอ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ คุณฟีน่า แล้วครั้งนี้คุณอยากได้อะไรหรอ ฉันจะดัดฟันน่ะ ฉันจะไปดินเนอร์คืนนี้น่ะ ฉันจะต้องมีระดับที่ดีหน่อย ได้เลยคุณฟีน่า คุณฟีน่าครับ เออ หล่อเกินไปไหม เขาชื่อเอ่อ ริชาร์ด ผู้รับใช้ของฉัน ถือเสื้อคลุมคล้ายชุดอยู่ในมือ คุณต้องการชุดสวมใส่ในงานนี้ที่เป็นสีน้ำเงิน ดูชุดเดรสสายเดี่ยวสีแดงคืนนี้ครับ โอ้โห แม่คุณหนู เดี๋ยวทำไมต้นเรื่องกับอันนี้มันต่างกันปะ น่าจะมีจุดพลิกผันมั้ง ฉันเคยใส่มาในงานเลี้ยงอาหารค่ำมาก่อนแล้ว ฉันจำได้ว่ามีกระโปรงสีชมพูที่เหมาะกับฉันอยู่นะ ฉันจะใส่ชุดนั้นได้ไหม เออชุดนั้นเหรอครับ ผมเพิ่งจะเอามันไปซักเอง ไปรีดมาเลย ฉันจะใส่มันคืนนี้น่ะ แน่นอนครับ คุณหญิงฟีน่า โอ้โห เอาแต่ใจฉันด้วย แล้วเขาก็ไปทำชุดกลับมานั่นเอง ฉันยังคงเพลิดเพลินกับการนวดที่ยอดเยี่ยมของช่างทำผมต่อไป อุ้ย ทันนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ข้างล่างเสียงดังมาก ฉันรู้สึกรำคาญมาก ฉันจึงเดินไปที่ประตู หน้านี้ ชายชุดดำวิ่งเข้ามาในบ้านของฉัน คุณเป็นใครน่ะ คุณมาทำอะไรที่นี่ เขายังคงเงียบไม่พูดอะไร เขามองดูฉันทั้งหมดจากล่างขึ้นบนด้วยสายตาที่บิดเบือนของเขา สายตาที่ลามกนะครับ ฉันสวมชุดแฟนซีและยืนนิ่งสักครู่บนพรมนะครับ จู่เขาก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะของเขาทำให้ฉันกลัวเล็กน้อยในตอนแรก แต่หลังจากนั้นความกลัวที่ไม่มีสิ้นสุดก็มาถึงฉัน ฉันสะดุ้งเล็กน้อย ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วค่อยถอยหลังลง แกเป็นใครเนี่ย เฮ้ สาวน้อย เธอคือลูกสาวของเขาใช่ไหม เขาหยิบโน้ตที่มีลายเซ็นของพ่อฉันขึ้นมา คุณเป็นใครนะ ฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ พ่อของคุณยืมเงินเราเมื่อหลายเดือนก่อนน่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีเพราะเขาเคยมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และเขาไม่เคยที่หยุดผลประโยชน์นั้น ดังนั้นเราจึงให้เขายืมโดยไม่ผลักไสและส่งเขา แต่ว่าผู้ที่เขาเป็นเจ้าของกลับตกต่ำลง เขาไม่เพียงสูญเสียศรัทธาของเขาเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเงินของเรา ชิบหายแล้ว คุณ คุณโกหก พ่อของฉันไม่เคยยืมเงินจากคุณ ชายชุดดำมาหาฉัน ถอดเสื้อผ้าออกทันที เผยเห็นหน้าอก สีขาวราวหิมะของฉัน เฮ้ย มึงเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ มึงเป็นใครวะ สิ่งที่ฉันมีคือข้อความที่มีลายเซ็นของพ่อของฉันอยู่ ซึ่งหมายความว่ามีผลทางกฎหมายอย่างชัดเจน ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรงกับสาวน้อยสักเท่าไหร่นะนะ ดังนั้น หากคุณหาเงินให้ฉันได้สิบล้าน เราจะปล่อยคุณไปอย่างอิสระ อะไรนะ คุณล้อเล่นใช่ไหม สิบล้านเหรอ หรือว่าคุณจะให้ความสุขกับเราบ้างก็ได้นะ เมื่อได้ใช้เป็นเงินแทนได้นิดหน่อยเหรอนะ โอ้ my goodness ฉันหยิบบันทึกขึ้นมาดู และแน่นอนว่าลายเซ็นที่พ่อของฉันเซ็นนั้น และเป็นตาประทับส่วนตัวของเขาอยู่อย่างแน่นอน ฉันขอแนะนำคุณเลยบางอย่างนะ อย่าคิดพยายามที่จะวิ่งหนี หรือแม้แต่ที่ซ่อนตัว เราจะหาคุณให้เจอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผมจะให้เวลาคุณหนึ่งปี คุณจะต้องหาเงินมาให้เรา หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ คุณสามารถใช้ร่างกายของคุณก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คุณก็เห็นใช่ไหมว่าเราไม่สามารถกลับไปมือเปล่าได้ในวันนี้นะ อย่างน้อยเราต้องได้รับผลประโยชน์สักนิดหนึ่งแหละนะ คุณพอจะให้เงินเราสักสองล้านได้หรือเปล่า โอ้ ไอ้สารเลว มันจะเป็นไปได้ยังไงเธอจะหามาจากไหนสองล้านน่ะ ในบัญชีเองไม่มีเลยเหรอแม่คุณ ฉันจะแนะนำวิธีแก้ปัญหาง่ายๆให้แล้วกันนะ เพียงแค่ คุณดูด เอ่อ จูของฉัน เราจะลืมเรื่องเกี่ยวกับวันนี้ไปให้ คุณคิดว่ายังไงล่ะ โอ้ my goodness เพื่อหักผลประโยชน์สองล้าน คุณจะจะ เอ่อ ดูดไอ้นั่นของเขาหรือเปล่า <laughs> เอาละโอเคครับ เรื่องเริ่มแล้วจะมีคำว่าเมนูนะครับ สามารถที่จะเซฟได้นะ แต่ผมก็จะเซฟไปก่อน โอเค โอ้โอเคครับ เราเลือกได้ว่าเราจะอมไม่อมนั่นเอง <laughs> เอาจริงๆมันมันไม่มีสองล้านเลยเหรอ แบบเงินส่วนตัวน่าจะมีสัก น่าจะมีบ้างไม่ใช่เหรอ เรื่องเอกสารนั้นมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าตามที่เอ่อนางเอกของเราได้ดูนะก็คือเป็นตาประทับของพ่อจริงๆด้วย โอ้ my god แล้วที่เรากำลังไปงานนู่นนี่นั่นคือแล้วอยู่บริษัทมันล่มสลายเลยเหรอ เราตอบ Pit off ไม่จะไม่ทำอะไรนะกล้าได้ยังไง โอ้ยเสียงบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงมันออกจะชาติบั๊กนิดนึงเพราะว่าเกมมันเก่าแล้วนะครับอ้าเขาตบหน้าฉันอย่างรุนแรง และพวกเขาก็ตีฉัน และเตะฉันอย่างไม่ลดละ โอ้ย ไอ้สารชั่ว ไอ้มีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่ไหม คุณปฏิเสธวิธีง่ายๆอย่างนั้นเหรอ คุณจะไม่เจ็บปวดขนาดนี้ถ้าคุณยอมตั้งแต่แรก คุณทำให้ผมโกรธจะรู้ไหม การเขาหยุดตีแล้วก็ถอยหลังออก โอ้ไม่นะได้โปรด มันมีทางที่ฉันจะมีเงินสิบสองล้านภายในปีเดียวหรอก ห้าปี ให้ฉันห้าปี แล้วชำระหนี้อย่างแน่นอน สาวน้อยอย่าทำให้เรื่องมันน่าอึดอัดใจมากกว่านี้เลย ฉันให้ได้มากสุดได้แค่สองปีเท่านั้นเลยนะสสองปีเหรอ ห้าล้านในปีแรกและเจ็ดล้านอีกสองปีข้างหน้า คุณสามารถชำระด้วยร่างกายได้หากคุณไม่มีเงินพอนะนะ คุณสามารถขอให้ผมช่วยได้นะ เราจะมีเวลาช่วงที่ดีต่อกันนะ <laughs> เราจะมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันอย่างนั้นเหรอ ไอ้บ้า เมื่อพวกเขาพูดกับคุณเสร็จแล้ว พวกเขาก็เดินออกไปทันที ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนผ่านเข้ามาในความคิดของฉัน และน่าแปลกใจที่มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นแค่ความฝัน พ่อของฉันที่เคยดูแลฉันและปฏิบัติต่อฉันเหมือนสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขา แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นผู้ชายที่มีหนี้ก้อนโตและที่ลูกสาวของเขาไป โอ้ น่าเศร้าเลยขนาดนี้ ฉันเคยมีชีวิตที่หรูหรา แต่ตอนนี้ฉันเป็นหนี้พวกเขาสิบล้าน สิบสองล้านไม่ใช่เหรอลูก ฉันไม่รู้เลยว่าฉันมาโผล่ในห้องฉันได้ยังไง รู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้ห้องนอนที่เคยเปิดกว้างและสว่างไสวกำลังเยาะเย้ยฉันในขณะที่ฉันกำลังสูญเสียจิตวิญญาณของฉันไป แต่ฉันไม่มีพ่อแล้ว และฐานะของฉันล่ะ ฉันไม่เป็นอะไร ที่ส่องประกายระยิบระยับทั้งหมดนี่เป็นเพียงความไร้สาระ และไม่ช้าพวกเขาจะไม่เป็นของฉันอีกต่อไป เพียงหนึ่งปี แล้วพวกเขาจะกลับมาเพื่อเอาเงินของฉัน ฉันต้องหางานโดยเร็วที่สุด ทันใดนั้นเองก็มีคนเปิดประตูเข้ามา อ่ะฉันตกใจหมดเลย ริชาร์ด ริชาร์ดใครอนุญาตให้คุณเข้ามากันน่ะไอเพลงมันดูแปลกๆ เหมือนจะโดนอะไรไม่รู้ คุณฟีน่า คุณแน่ใจหรือว่ายังต้องการใช้น้ำเสียงแบบนั้นอยู่นะ บ้านหลังนี้เป็นเพียงการจำนองเท่านั้น คุณไม่ใช่นายจ้างของฉันอีกต่อไปแล้ว ฉัน ทว่าพ่อของเธอเคยช่วยชีวิตฉันเอาไว้ในสมัยก่อน ฉันเลยช่วยคุณได้ในตอนนี้ ฉันจะจัดการงานของคุณให้ เพราะว่าพ่อของคุณหมดตัวและเป็นหนี้ทั้งหมดถูกควบคุมโดยแก๊ง บ้านหลังนี้เป็นสินทรัพย์แห่งเดียวของคุณในตอนนี้ แต่ธนาคารหยุดให้บริการด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ถึงกระนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่นะ บ้านหลังนี้ยังคงเป็นของฉันเหรอ นี่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของฉันเลย อย่างน้อยฉันก็ยังมีที่อยู่ แม้ว่าฉันจะขายมันไม่ได้ แต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ฉันมีได้ ผมมีวิธีที่จะช่วยคุณนะ นางสาวผู้สูงศักดิ์ของผม ริชาร์ดชำเลืองมองฉันอย่างดูถูก ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ริชาร์ดเพื่อนนายอย่าทำอย่างนี้นะ ถ้าคุณหมดหวังจริงๆแล้วก็คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากผมได้นะ พูดจบริชาร์ดก็เดินออกไปโดยที่ไม่หันกลับมา โอ้ยดีใจ คุณนึกว่ามันจะแอบแบบ อื้อหือ แบบนายจ้างแบบเราทำไม่ดีอะไรกับมันเยอะหรือเปล่า มันเลยจะมาแก้แค้นอะไรอย่างงี้ โอเค ดีที่มันไม่ทำอะไร <gasps> ฉันจะมีความบริสุทธิ์อยู่ เป็นหนี้สิบสองล้าน พ่อ ฉันควรทำยังไงดี เย้ เล่นสักที โอเค save ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวแล้วว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ว่าอยู่ทำไมตอนแรกมันดูแบบ โอ้โห หรูหรา แนวเจ้าหญิงเลิศหรู อยู่ โอ้โห สถานการณ์พลิกผันไปโคตรไว โอเค ด้านขวานี่คืออะไรเอ่ย งวดต่อไปต้องจ่ายคือวันที่หนึ่งเหรอ สตางค์เงินทั้งต่อไปห้าล้าน โอ้ my god นี่คงเหลือสิบสองล้าน โอ้ my god สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ สองพันสิบแปด นี่เราต้องเล่น เราต้องเล่นถึง สามร้อยหกสิบ วันจริงเหรอ อย่างนี้ก็แบบ โอ้โห เกมแบบเล่นยาวๆเลยนะ อันนี้คือสถิตินะครับ ก็มีเอ่อ ความเข้าสังคม หนึ่งร้อย แล้วก็ชื่อเสียงยังไม่มี แล้วก็ skill นะครับ ทักษะยังไม่มี โอเค อันนี้คลิกถึงตัวนาง นางก็จะพูดไปเรื่อยๆใช่ไหม อย่างประโยคนี้พูดว่าอะไรเอ่ย รู้สึกหวาดกลัวเมื่อนึกถึงพวกอันธพาลที่มาก่อนหน้านี้ อ๋อ ก็พูดไปเรื่อยนะครับ เงินมีศูนย์ มี outfit ก็เป็นเสื้อผ้า อุ้ย <laughs> มีอันนี้ด้วย เปลือยกายนะครับ เอ่อ เรายังไม่มีชุด แล้วก็มีอันนี้ห้าหมื่น หนึ่งแสน โอ้ ชุดเยอะมาก ชุดเยอะมากๆเลย หกชุด อันนี้คือทำงานใช่ไหม โอ้ มีให้เลือกทำด้วยครับ วันที่หนึ่งของสาม วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ เอ่อ อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกทำงานนะครับ ก็จะมีสามงานตอนนี้ ก็จะมีร้านเสื้อผ้านะครับ ด้านซ้ายอันนี้ แล้วก็นี้ก็เป็นนายหน้า เหมือนเป็น เอ่อ นายหน้าจะเป็นพวกรับหน้างานอะไรอย่างงี้มั้ง อันนี้ก็เป็น stream สด นี่สตรีมเมอร์ใช่ไหม เฮ้ย น่าสนนะ อันนี้เราก็เลือกได้ มันเลือกได้สามเวลาหรือไง อ่า stream สองวัน แล้วก็ อันนี้หนึ่ง อ๋อ เลือกได้สามวัน เลือกได้สามงานต่อหนึ่งวันนะครับ โอเค เราเลือก อ่า ทำ stream สองวัน แล้วก็ในหน้า เดี๋ยวลองทำดิ นี่ โอเค นี่ก็ให้มันเป็นนัก stream โอ้ เรตติ้งตก โอเค เรตติ้งขึ้น เรตติ้งตก เรตติ้งขึ้นนะครับ ได้เงิน เนี่ยก็ได้ฐานคนดูด้วยชื่อเสียง ได้มา สี่พันเจ็ดร้อย สุดยอด ทำวันต่อมา ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กด skip ได้นะเนี่ย กด skip เพื่อข้ามไปนะครับ ลองกดดู โอเค อุ้ยหมื่นหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห กูอัดคลิปมาทั้งวันยังไม่ได้รายได้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห fail โอ้โห fail fail เยอะมาก ได้เงินปะเนี่ย เก้าร้อยสิบสาม น้อยกว่าเป็นสตรีมเมอร์อีก อะไรกันหนอ อะไรกันนี่ เอ้ย ได้หมื่นหก เอ้ย เร็วอยู่นะ ได้หมื่นหก โห ล้านหนึ่ง น่าจะทันอยู่มั้งล้านหนึ่งอะ เราก็จะ โอ้โห เสื้อผ้ายังซื้อไม่ได้เลย อันนี้คือ เอ่อ ผ่านไปแล้วเหรอ วันหนึ่ง ผ่าน ผ่านไปไวมาก เราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อรับ เอ่อ โอเค skip ไป skip ไป อัน เอ้ย อันนี้ก็จะมีปลดล็อกฉากไปเรื่อยใช่ไหม อันนี้เหมือนจะมีฉากอะไรขึ้นมานะ ก็จะมีฉาก ฉันโตมากับช้อนเงินช้อนทอง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่าการทำงานไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่มีพ่อ ฉันก็ไม่มีทักษะในการใช้ชีวิตในการหาเงินก้อนโตแบบนั้นเลย แต่ฉันก็ยังต้องแบกรับภาระหนักที่เขาทิ้งเอาไว้ เออ แล้วพ่อเราไปไหนเนี่ย ยังไม่รู้เลยพ่อเราไปไหนอะ ฉันกลัวว่าต่อให้ทำงานทั้งชีวิตก็ยังเป็นไปไม่ได้เลย ฉันไม่สามารถเอาความคิดนี้ออกจากหัวฉันได้เลย ฉันกลั้นน้ำตาไม่อยู่ในขณะที่ฉันกำลังสิ้นหวังมากๆขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองฉันอย่างไรในตอนนี้ โอ้ ฉันคุกเข่าบนบันไดหินในสวนสาธารณะและเริ่มร้องไห้ ฟีน่า ฟีน่าเหรอ ระหว่างที่ฉันกำลังร้องไห้ มันจะได้ยินเสียงใครสักคนเรียกชื่อฉัน ฉันเช็ดน้ำตา และมองขึ้นไป เห็นลุงคนหนึ่ง ผมและเขาที่โกนหนวดของเขาดูสดใส ที่ทำให้ฉันรู้สึก เอ่อ มีอารมณ์ดีขึ้นอีกครั้ง ฉันพยายามหลีกเลี่ยงท่าทางใจดีของเขา เพราะฉันรู้สึกละอายใจ ฟีน่า เป็นอะไรเหรอ ฉันกำลังร้องไห้เมื่อนึกถึงหนี้สิน และฉันก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เมื่อเขาเห็นฉันแบบนี้ ลุงเขาก็ลูบหลังฉันเบาๆ เอ้ย แอบแตะอ่างเหรอน้อง ไม่นะลุง เขาพยายามอย่างมากที่จะทำให้ฉันสงบลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมซูมอย่างนี้ เขาชื่อลุงอันเหรอ และลุงอันก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ น้ำหอมที่มีเสน่ห์ของเขาทำให้ฉันผ่อนคลายโดยไม่มีเหตุผล แถมฉันยังรู้จักลุงอัน เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็จิตใจดี เขาไม่ดูถูกฉันเลยในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นการปลอบโยนอย่างดีที่สุด ฟีน่า คุยกับฉันได้นะ ฉันหวังว่าฉันจะช่วยเธอได้นะ ความจริงใจของลุงอันเปรียบเสมือนฟางเส้นสุดท้ายของฉัน ฉันกระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของเขาทันที พ่อของฉันเป็นหนี้เงินจำนวนมหาศาลกับแก๊งนะคะ <laughs> พวกเขาขอให้ฉันชำระหนี้ในปีนี้ <laughs> ถ้าฉันไม่ทำพวกเขาจะ พวกเขาจะ อย่ากังวลไปเลยฟีน่า ลุงจะช่วยหลานเองนะ ตามลุงมาสิ ลุงจะช่วยครอบคุณเรื่องหนี้สินของหลานให้ อะไรอ่ะ จะช่วยยังไงหรอ ตามลุงอันหรือเปล่า โอ้โห save เลย save เลย อยู่ๆบอกให้ตามลุงมา แต่ว่านางบอกว่าลุงอันเป็นคนที่เอ่อ คนที่ดีใช่ไหม เอ่อ ตัวเลือกแรกคือจริงเหรอลุง หรือไม่ก็อันล่างว่าลุงหนูหาเงินเองได้นะครับ แต่ว่าฟีน่าบอกว่าลุงเขาเป็นคนที่ เอ่อ จิตใจดี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะเลือก อันไหนดี ถ้าเป็นคนดีหน่อยก็เลือกอันล่างครับ หากันเอง แต่ว่าถ้าเลือกอันบนก็คือ ลุงอาจจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไม่รู้ดีหรือเปล่า แต่รับรองว่าเลือกอันบนจะมีฉากเฮดแน่นอนเพราะเราเลือกอันบนไป ดูดิลุงยิ้มขนาดนี้นั่นไงลุงก็เป็นคนดีเนาะ คุณลุง เรานึกว่า game over แล้วน่ะ เราพ้นลุงจับได้ออกมาได้ไงวะ นี่เป็นเรื่องอะไรก็นั่นแหละครับ ประมาณว่าลุงอันก็จับเรามาทำเรื่องอย่างว่านั่นแหละครับ อันนี้ก็ทำงานต่อ โอเค บทความใหม่แล้วเหรอ ฉันตื่นนอนตอนเช้าแล้วก็ออกจากหน้าต่าง ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าและแสงแดดก็อ่อนโยน แต่สำหรับฉันแล้ว มันเป็นอีกวันที่ต้องเหนื่อยและทำงานอย่างหนัก ฉันเคยใช้จ่ายเงินในหนึ่งวัน มากกว่าเงินที่ฉันได้รับในขณะนี้ และฉันจะสามารถชำระหนี้ทั้งหมดได้เมื่อไหร่กันนะ มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน ฉันลงไปข้างล่าง แต่ลังเลที่จะเปิดประตูออก นั่นเป็นใครกันนะหรืออาจจะเป็นเขา เฮ้ยยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยมันจะมาได้ไง เขาเพิ่งมาทวงเงินเมื่อเดือนที่แล้วเองนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่กำหนดเลย ทำไมพวกเขาไม่อยู่ที่นี่ล่ะ ฉันวางมือขวาไว้บนหน้าอกและสั่นอย่างไม่ลดละ ด้วยความกลัว ได้คอเลยนักหนา เห็นไหมจะทำน้องกลัวหมดแล้วเนี่ย ฉันยืนนิ่งและไม่กล้าส่งเสียง กลัวว่าเขาจะเจอฉัน แต่เสียงเคาะยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็มันจะพังประตูเข้ามาเลย ฟีน่า ฉันเอง วิลเลียม คุณอยู่บ้านหรือเปล่า เฮ้ย พระเอกหรือเปล่า นี่ต้องเป็นพระเอกของเรื่องนี้แน่นอน ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากเมื่อได้ยินเสียงนี้ที่คุ้นเคย ใครอะ ได้โปรดให้เป็นพระเอกทีเถอะ มันไม่ใช่แก๊ง พวกนั้น แต่เขาคือวิลเลียม โห หน้าตาช่างหล่อเหลาเหลือเกิน ท่านเป็นใครหนอ ฉันวิฉันรีบวิ่งไปที่ประตูเพื่อเปิดประตูแล้วเชิญวิลเลียมเข้ามา ขอขอโทษนะวิลเลียม แต่ฉันกำลังซักผ้าอยู่น่ะ ความลับแหล่นี่มันอะไรกัน วิลเลียมสวมใส่สูทที่ไม่ค่อยเหมาะกับเขาเท่าไหร่ บางทีนั่นอาจจะเป็นซิปผูกเนคไทหรือทำมาจากผ้าพิเศษบางอย่าง ผมของเขาเป็นมูลอย่างดี มันจะสะท้อนถึงแสงอาทิตย์อยู่เลย โอ้โห นี่มโนเลยเนี่ย ชอบเขาเหรอ ฉันเคยถูกผู้ชายประเภทนี้รวมกลุ่มกัน พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถทำให้ฉันประทับใจด้วยความจริงใจของพวกเขาได้ แต่ว่าตอนนี้ฉันดูเหมือนอยู่นอกสายตาของพวกเขา ฉันสูญเสียความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรี ฉันไม่มีใครเลย โอ้วิลเลียม ฟีน่า นี่ฉันเอาดอกกุหลาบมาให้นะ ฉันรับมันด้วยรอยยิ้ม แต่พวกมันหลุดมือโดยไม่ได้ตั้งใจ อ้าว ทำไมไม่ถือดีๆล่ะฟีน่า ดอกไม้ที่กระจัดกระจายร่วงลงที่พื้นดิน และกลีบดอกก็กระจาย ในทันที สีดอกกุหลาบสดใสของพวกมันก็จางหายไป ฟีน่า ฉัน ฉันคิดว่าคุณรู้หัวใจของฉันนะ ฉันรักคุณมามากกว่าสิบปีแล้ว ฉันรักคุณจริงๆนะ โอ้ไม่ก็นี่เป็นฉากอะไรกันนี่สารภาพรักเหรอ ฉันไม่สนใจว่าคุณจะคิดยังไงกับฉัน แต่ได้โปรดแต่งงานกับฉันเถอะนะ อะไรครับเนี่ย อยู่ๆก็มาขอแต่งงาน วิลเลียมหยิบกล่องเล็กขึ้นมา แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า ข้างในเป็นแหวนที่มีเพชรเล็กๆซ่อนอยู่ ฉันกำลังดูวิลเลียม เขาคุกเข่าข้างหนึ่ง กับยื่นเพชรเม็ดงามนั้นมาที่ฉัน เอ่อ ฉัน คุณจะยอมรับวิลเลียมหรือเปล่า โอ้ my god เซฟอีกแล้ว อ๋อท่านผู้ชมครับถ้าเป็นท่านผู้ชมจะเลือกเส้นทางไหนครับ โอ้ my god ไม่น่าเลือกข้อนั้นเลยว่ะ มันเป็นการดูหมิ่น โอ้ย แย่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 โคตรแย่เลย แต่มันไม่มีคอยได้ที่ไหนให้ตอบตกลงอ่ะข้างบนก็ต่อให้ปฏิเสธปฏิเสธแบบสุภาพข้างล่างก็แบบให้ดูถูกอ่ะ แต่ถ้าเราเลือกก็คุณเลือกเข้าบนยังคือ safe ที่สุดแล้วแหละ <laughs> ผมจะเลือกข้อล่างไงแต่ไม่เป็นไรครับเรามี save อยู่เราสามารถกลับไปเล่นได้ใหม่ทุกเมื่อนะครับ แต่ก็นั่นแหละท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นไงต่อก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีการทำงานอะไรต่างๆสองสามงานนี้ก็จะปลดล็อกในอนาคตนะครับถ้าเราไปเจอใครอย่างเงี้ยก็อาจจะปลดล็อกงานต่อไป นะครับชุดก็ลืมไปซื้อกันได้นะ นี่ชุดนี้โง่โคตรภาพสวยถือว่าภาพสวยนะครับชุดอะไรก็ดูแบบ มีเสน่ห์มากเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะก็ลองไปเล่นดู สำหรับเอ่อใครที่แปลไม่ค่อยเก่งก็ลองโหลดแอปแปลภาษาได้นะก็จะช่วยคุณในอีกระดับหนึ่งนะครับในการแปลอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับก็ได้นิดนึงอ่ะก็ทำให้เราพอรู้เรื่องได้นะครับก็ลองโหลดดูได้นะค่ายคำอธิบายนะครับ ก็หวังว่าเกมนี้ทุกคนจะชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มมาพูดคุยแล้วก็กดไลค์เพจให้ผมด้วยนะครับที่เปิดไปข้างต้นนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย